แล้วน่ะ
บ้านนอกดาวเฮ็ดแปลกบ้านแปลกเมืองเขา สุดยอดบ่ ยืมมันเอาไปนอนขายลูกโป่งเลยนะครับ
เว้อคือแบบนั้น
กูเดี๋ยวไปนอนเนี่ยเขาตีกันเลยเหรอ
โอ้บ่บ่เอาหน่อยผมไปเอาไปให้เขาขายลูกโป่งตามงานแม่
โอ้ยดีหมดเลย
พักอยู่หันเลย
พักอยู่ในนี่ตัว
อืมเนี่ยบ่
อีกผู้หนึงจะไปขายกาแฟผู้หนึงจะไปขายลูกโป่ง
บ้านนอกดาว
โอ้มาเสียเหรอ
สุดยอด สร้าง รอบนี้เอาไว้ให้ยังครับเนี่ย
ฮะ
เอาเอาไว้ให้ยัง ตอบตอบไปดีนะตอบมาดีนะตกนะ
ยังวะมือนี่ก็มีแต่เลี้ยง เลี้ยงจะเล่ามือ
นี่แม้ถามว่ารอดเนี่ยเอาไว้ให้ยังสูงๆเนี่ย
เอาไว้ถ้าเคลื่อนที่ไว้ถ้า
จับดีๆนะ
รับน้ำหนักกับตัว
แต่พอดีสวยนะ
โอ้
โอ้ มือนี่มันมืออย่างมันพิจารณาอย่างเราเลย ออกไปหลุมเวลาเลย นี่แหละล็อกดาวน์เคลื่อนที่
มา
เคยเห็นไหม
ระดับน้ำมาด้วย
หน้าตาเคลื่อนที่
เฮ็ดอันเดียวให้ให้โอ้โชว์โอ้กัน
สำล้อ
โชว์จะถัง
บ้า
โชว์ถังแล้ว
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยเห็นสำล้อ
สำล้อเคลื่อนที่เดี๋ยว
เคยเห็นแต่พวกกระบะ
อันนี้สามล้อว่าบ่เนี่ย เคยเห็นไป
อ่าระดับน้ำนี่เด้อ เดี๋ยวมือนอกได้อมือนอก
บ้านนอกดาวครับ บ้านนอกดาวแบบใหม่
ระดับน้ำเนี่ยจะดันขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรได้อยู่
เออเว้ย เอาเลยเว้ย มันจะแสดงอะไร เอาอีหลีแล้วบอกสู้
เดี๋ยวเปล่าไอ้เหมือนเขาใส่หน้าต่างมันก็ใส่
เดี๋ยวถ่าย
ใส่เดี๋ยวนี้แหละหน้าต่าง
ถ่ายตอนขึ้นตอนเฮ็ดตอนนั้นเดี๋ยวตอน มันไม่หลายขั้นตอนก็
เฮ้ยอันแรกได้เอาแต่นี่เริ่มเห็นมันบ่
เอาแต่เริ่มเริ่มต้น เฮ็ดเสร็จสร้างกับเรื่องเราจัก บ้านพญาลาได้แล้วมื้อนี้ โอ้ยแต่เดียว จะบอกแล้วว่าใส่ฝาอันนั้นเอาแต่ไอ้
ฮะ
ใส่ฝาอันยังเกาะ
ไปชิละ
โซดาโซล่า
ไปชิละ โอเลโซล่า
ลูกโป่งครับลูกโป่งมาขายลูกโป่ง <laughs> รถสำล้อแบบไม่ มันบ่เป็นบ้าน ให้เป็นรถเครื่องเสียงกับ ถ้าเห็นเราเป็นรถเครื่องเสียงก็ดีได้เนาะ
ได้เบิดละ
ได้เนาะ รับจอบหน่อยๆเนาะ รถเครื่องเสียงนี่ ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ ช่างใหญ่ใจสปอร์ต รถบ้านรถบ้าน รถบ้านสำล้อ บอกเราคลิปผมอะไม่ได้น่าแปลกๆครับเขามาเบิ่งโลดครับ
หมอลำเริ่มมื้อใดโอ
ผมบ่รู้คือกันนะ
นี่แม่บ้านล็อกคอมเลย งานเขางานใหญ่เด้อล่ะ
สิบสามถึงสิบ สิบสามเนี่ยบ่มีหยังมีแต่สิบสี่ ถึงสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบสามนี่เป็น สวดมนต์แรงอย่างของเขาจักอย่างนี่แหละทำพิธีอย่างนี่แหละ แต่ว่า สิบสี่สิบห้ามีหมอลำสิบห้าสิบหกมีหมอลำ ขอบคุณนะครับขอบคุณอูนะครับ ที่มาให้ทายครับนี่ เพิ่นมาให้ทายเบิ่งแนวแปลกๆแจ๋วๆ รถบ้าน รถบ้านครับรถบ้าน เขาเจ้าบ่อึดเงินเนาะเฮ็ดแนวแปลกๆเด่นไป พี่กวน ทำรถบ้านทำของเล่นใหม่
เฮ้ยเขาคาบเขาคาบคอมึงเนี่ยนะ ข้าพวกไฟเนี่ยหมาสายพันธุ์น่ะ
ไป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 
อย่าไปเห่าเขาของให้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ เจ้าของให้ตัวใหญ่อยู่ไปเห่าของเห่าเขาอยู่
หมาผู้ใดมากินนี่เด้อ
แม่นเออ ข้าพวกปล่อยเริ่มมาหมดเนี่ยข้าบสิทธิ์เลยเนี่ย
มาก็
กิมมี่เลย
มาก็พวกเล็กน้อยนี่เด้อ
ฮะ
มาพวกเล็กน้อย
แม่น มันก็พวกนักฟุตบอลพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเขาที่ใส่หน้าต่างอยู่นะ
จะเฝ้าจะเฝ้า เฝ้าเยี่ยม
รู้อยู่
เอาออกกัน
เบิ่งเอากันได้ไหม เอ้ย
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เอาออกกันตัวนี้ ตัวนี้ได้แล้วน้ำแล้ววะ
ใช่แล้ว
เอาตัวนี้เอาออกกัน เอา เออเป็นมือเออตา เอาน้ำพร้อมเอา เอาโคมาให้มันโคมาข้างนอกเลย ไปกัน